สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นครับ โอ้ บรรยากาศยามเย็นครับทีมงานสกุลแก้ว มาดูก่อน วันนี้สาวๆเขามาหาใครกันครับ โอ้โห เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน จอดก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
จอดก่อนสัมภาษณ์ก่อนครับ
อะไรคะ
น้องไมมิ้น เดี๋ยวสัมภาษณ์ครับโอ้โหสาว PCX เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสัมภาษณ์ก่อน
อะไรคะ
มีผัวหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ โสดค่ะ
โสดครับโอ้โสด
มีผัว
โอ้ดูรถคันยังสวยอ่ะ
เย็นนี้เดี๋ยว
อันนี้น้องไมมิ้นน้องฟ้าไฉ โอ้ย ดูครับ ยามเย็นก็จะมีนักเรียนมาเล่นครับ โอ้ดูครับบรรยากาศยามเย็น ก็เป่ากลองเช็ครถครับ เอาดู เรามาชมสวน14 ไร่กันครับ ตรงนี้ก็หว่านข้าวแล้ว รถใหญ่หวานน้ำเปลือกมันไม่ค่อยสวยครับ ดู สูบน้ำ โอ้ ดูมาดูครับ โอ้ทางนี้ยังทำงานอยู่ครับ วันนี้ว่าจะเอาไมโครไป ทำชั่วโมงฝั่งนู้นหน่อย ขุดดินขึ้นคูสระครับทำบ่อเพิ่ม เอาเดี๋ยวเราค่อยไปชมวิดีโอหน้าทำบ่อฝั่งนู้นครับ นี่ก็มาดูฝั่งนี้ก่อนโอ้ ดูครับ โอ้ดันดินไม่เสมอเลย70แรงดูพลัง70แรงหน่อย โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูเขาเช็ครถกันครับ มาดูหน่อยทีมงานสกุลแก้วเช็ครถแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมฟูโซช่างนัดเลย โอ้ กล้องสั่นครับ โอ้ดู เอาตกเย็นมาอาจจะระบีก่อน
โอ้
อาจารย์เฟรม
ไงโอเค ไหนล่ะเด็กเอ็นน่ะ
เด็กเอ็นยังไปเปลี่ยนชุดอยู่ เดี๋ยวคืนนี้อย่ามาลินต้มให้กิน มาดูรถช่างนัด โอ้เป่ากลองทุกเย็นครับเป่ากลองเป่าหม้อน้ำ วันนี้ได้กี่เที่ยวครับถึง70ไหม โอ้100 เที่ยว วิ่งตั้งแต่เช้ามืดครับ ตื่นวิ่งตี 5ทุกวันครับ รถดำครับปากบ่อเที่ยวละ45 บาทครับ จ่ายเงินสดทุกวัน โอ้มาดูเครื่องหน่อย เนียนกริบครับ ก็รถสภาพเดิมๆครับมาเดิมๆอะไรอยู่ครบ โอ้ดำ3 เมตร บาดำใหญ่ครับเหล็กหนาตึ๊บเลย มาดูรถช่างนัด โอ้ไฟหลังไมโคร ผมว่าจะถอดไอ้ฝากระโปรงบนออกครับ ว่ากลัวมันหัก ก็เลยอีกอย่างก็กลัวฝนด้วย เลยเอาไว้แบบนี้ก่อน นี่ครับช่างนัด ฟูโซ่ นี่อันนี้เป็นรถน้ำครับ เป่าลมบริการน้ำครับ ก็มาชมบรรยากาศกันครับ ดูเสียงเครื่องครับ โหเก่านอกครับเสียงเครื่องก็เนียบๆหน่อย รถเพิ่งใช้การไม่กี่เดือนครับเพิ่งซื้อมา มาดูการดูแลรถไมคโครครับ ช่วงเย็นเขาทำยังไง อาจารย์เฟรมครับ ขับเองเลย ประสบการณ์เป็น หลายปีครับอยู่วงการนี้มานานแล้ว โอ้ ก็บรรยากาศยามเย็นครับก็เริ่มมืดแล้ว รถไถ โอ้รถไถยังไม่เป่ากลองเลย ต้องเป่ากลองเปิดดูน้ำทุกวันรถไถรถไถ ไปเป่ากลอง ต้องเป่ากรองทุกวันครับเช็คน้ำทุกวัน จะได้ไม่มีปัญหาครับรถครับ เพราะว่ารถทำงานหนักครับอยู่ในความร้อนตลอด เผื่อน้ำอะไรขาดมา เดี๋ยวรถพังอีก หาเงิน มาไว้ใช้ก็ยากพอแล้ว ต้องหาเงินไว้ซ่อมรถอีก เดี๋ยวมันจะหลายอย่างครับต้องเช็ครถให้พร้อม โอ้มาดูบรรยากาศ ก็พ่อครัวก็ทำไอ้ ลาบเป็ด ทำลาบเป็ดครับ โอ้ มีไฟหน้าเครื่อง ดูกระบะใหญ่ครับ นี่ครับเรามาดูพื้นที่ ถมกันครับ ตรงนี้เขาจะเอาดินขึ้นมาถม ทำฟาร์มหมูนะครับ ข้างบน ส่วนฝั่งนี้ก็ทั้งหมดครับขุดบ่อเลี้ยงปลาตั้งแต่นู้นมาครับ หลายไร่อยู่ครับขุดมาจนสุดนี่ครับ เลี้ยงปลาเลยน่าจะเป็นหมื่นตัวครับ ดูแล้ว เดี๋ยวรถไถมาเป่ากลองก่อน เอา ระวังระวัง อ๋อไป ต้องเป่ากลองทุกวันครับ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับแล้วจอดไม่ได้ต้องเช็ครถ ตื่นเช้ามาก็พร้อมทำงานเลย เช็ครถอัดจระบี ตื่นเช้ามาเปิดดูน้ำเช็คน้ำมันเครื่อง ก็เช็ค นิดหน่อยแต่ละจุด รถดำก็ลมยางบ้าง ก็ไมโครก็ทำงานทั้งวันก็มาจอดพักนานอยู่ครับน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมง ก็มีผลนะผมว่า จอดนานก็เครื่องก็เย็นลง เครื่องก็จะระบายความร้อนออกตลอดครับ อ๋อมาดูหน่อย อ๋อทีนี้เราไปทางครัวบ้าง เดี๋ยวเรามาดู ครัวทีมงานสกุลแก้วหน่อย โอ้มืดครับท่านผู้ชม โอ้ ไหนมีอะไรกิน ไหน ได้อะไรกินนี่ ไหนดูหน่อย โอ้ ลาบเป็ด เนื้อเป็ดบ่ มีผัก ผักสวนครัว แน่ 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 โอ้ ตั้งแคมป์ อันนี้ตัวเติมน้ำยาเองครับ ไว้เติมเอง ก็สำหรับคลิปนี้ครับ มืดแล้ว เดี๋ยวผมฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะมาลงให้ดูใหม่ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube เปี๊ยก สกุลแก้วนะครับ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ